ครับสวัสดีครับพี่ๆครับวันนี้มาพบกันเนี่ยครับยามค่ำคืนนะดึกนิดนึงพี่นะอ่าไฟดับพี่นะครับเดี๋ยวก็วันนี้ครับมาเป็น อี พี พิเศษครับเป็นรุ่นพญาพาลีพี่นะเป็นรุ่นพญาพาลีพี่วันนี้ขาดขาดแค่ไม่กี่รายการนะพี่นะถือว่าแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่นะวันนี้ขาดเนื้อทองฝาบาทนะครับพี่ฝากเนื้อทองฝาบาทนะครับพี่นะเดี๋ยววันนี้เรามารายการที่หนึ่งกันเลยนะพี่นะครับมารายการที่หนึ่งกันเลยพี่นะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดอ่าแชร์กันด้วยนะพี่นะให้คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับพี่นะครับนะชอบรายการไหนพี่แคปรูปภาพไว้นะครับหรือจำเลขรายการไว้นะครับนะวันนี้ผมมีมีมาแบ่งปันครับนะครับ เดี๋ยวเรามารายการที่หนึ่งกันเลยพี่ รายการที่หนึ่งครับเป็นลงยาแดงครับเป็นชุบเงินลงยาแดงพี่นะเป็นไก่ไกลเงินลงยาแดงพี่หน้ากากทองพี่ นะพี่ดูความสวยนะครับ นะองค์นี้ขอหกร้อยบาทนะครับพี่องค์นี้ผมขอหกร้อยบาทครับพี่นะสวยๆแบบนี้เลยพี่ นี่ฮะเลขค้นเบอร์สามหกสามพี่เลขค้นเบอร์สามหกสามพี่ด้านหลังเป็นองค์คดนะครับด้านหลังองค์คดนะพี่จะสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ นี่พี่ดูครับดูดูครับดูความสวยพี่ นะคุยพื้นลงยาเต็มระบบพี่คุยพื้นลงยาเต็มระบบพี่ลงยาแดงเลยครับนะจะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อนนะครับพี่ๆนะครับนะองค์ที่หนึ่งพี่ต่อมาองค์ที่สองครับ องค์ที่สองเป็นเลขค้น number หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับพี่นะเลขค้น number หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับพี่องค์นี้หน้ากากชุบทองพี่นะลงยาคุยพื้นครับลงยาเขียวเหนียวซับครับนะพี่รายการนี้เอาไปเลยพี่ขอเจ็ดร้อยบาทพี่เลขตองนะพี่ขอเจ็ดร้อยบาทเลยครับเลขตองหนึ่งครับพี่นะถูกใจใครไวใครได้พี่นะครับนะครับต่อมารายการที่สามครับ รายการที่สามเป็นนวะหน้ากากทองพี่นะเป็นนวะหน้ากากทองพี่นะคุยพื้นลงยาแดงครับคุยพื้นลงยาแดงคุยพื้นลงยาแดงเต็มระบบนะพี่นะนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูเลขโค้ดกันพี่เลขโค้ดนะตรงนี้พี่สามสามสี่ด้วยพี่นะเหมือนสามเหมือนเก้าสามสี่สามสามสี่เลยพี่นะนี่พี่ดูครับองค์นี้ห้าร้อยบาทครับพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทพี่ครับนวะนะพี่นานวะลงยาแดงนะพี่นะองค์นี้ห้าร้อยบาทพี่องค์ที่สามนะครับต่อมากันองค์ที่สี่พี่ องค์ที่สี่เป็นนวะหน้าเงินพี่นะองค์ที่สี่เป็นนวะหน้าเงินพี่ลงยาคุยพื้นเต็มระบบพี่ลงยาแดงแรงฤทธิ์พี่ นี่ครับเป็นพายทองนะครับพี่นะเป็นนวะพายทองครับพี่สวยๆนี่พี่สวยเลยครับพี่ นะครับเลข code number นะพี่จะให้ดูนะครับ องค์นี้เลข code number แปดใช่ไหมพี่แปดสี่เจ็ดหรือไม่พี่ นะดูพี่ดูความสวยนะครับ เอ๊ เหมือนพายทองนะพี่ที่ดูความสวยนะ โอ้โหพี่ดูความสวยเลยองค์นี้ห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทเช่นเดียวกันพี่นะแต่บอกเลยว่าสวยมากนะผมขอถ่ายด้านหลังก่อนพี่นะ สวยจริงพี่นะรายการที่สี่พี่ต่อมารายการที่ห้าพี่เป็นนวะนะเป็นนวะลงยาเขียวคุยพื้นพี่เป็นนวะลงยาเขียวคุยพื้นครับนะตัวองค์หลวงปู่นะครับเป็นนะเป็นพายทองนะพี่นะตัวองค์ปู่พายทองด้านหลังไม่พายทองพี่นะเลข code number นี่พี่นะ เดี๋ยวผมให้ดูให้ น่าจะสามห้าหกพี่นะสามห้าหกพี่นะดูดูคำนูนพี่ องค์นี้เอาไปสี่ร้อยบาทพี่นะครับองค์นี้ขอสี่ร้อยบาทพี่รายการที่ห้านะครับ ต่อมารายการที่หกพี่รายการที่หกเป็นลงยาแดงครับเป็นนวะเหมือนเดิมพี่เลขคนเบอร์เก้าสามสามพี่เลขคนเบอร์เก้าสามสามพี่เป็นนวะลงยาแดงคุยพื้นเต็มระบบนะครับนะ นะเกือบพายทองพี่องค์นี้นวะเกือบพายทองพี่นะองค์นี้สวยเลยพี่เอาไปพี่สี่ร้อยบาทเช่นเดียวกันครับ ต่อมารายการที่เจ็ดครับรายการที่เจ็ดเป็นเป็นนี่พี่นะเป็นนวะหน้ากากทองพี่เป็นนวะหน้ากากชุบทองพี่เลขคนเบอร์สามสามหนึ่งครับเลขคนเบอร์สามสามหนึ่งพี่เกือบตองนะพี่ดูนะดูความสวยด้านหลังพี่ นะองค์นี้เอาไปสี่ร้อยบาทเท่ากันพี่องค์นี้เอาไปสี่ร้อยบาทเท่ากันพี่นะเลือกที่ชอบพี่นะเป็นงานหน้ากากนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่แปดครับรายการที่แปดเป็นนวะหน้าเงินพี่รายการที่แปดเป็นนวะหน้าเงินพี่เลขคนเบอร์หนึ่งสามห้าครับนะเลขคนเบอร์หนึ่งสามห้าพี่นวะหน้ากากเงินนะครับ นะพี่ดูความสวยครับองค์นี้สี่ร้อยบาทนะพี่องค์นี้สี่ร้อยบาทเช่นเดียวกันพี่นะเอาไปพี่ นะสามร้อยบาทเอ้ยสี่ร้อยบาทพี่นะรายการที่ แปดนะครับพี่ต่อมารายการที่เก้าพี่รายการที่เก้าเป็นอัลปาก้านะครับพี่รายการที่เก้าเป็นอัลปาก้าลงยาแดงครับนะอัลปาก้าลงยาแดงพี่นะเลขค้นเบอร์หนึ่งแปดหนึ่งพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งแปดหนึ่งครับเลขหามเงินหามทองนะครับพี่นะเลขหามเงินหามทองพี่องค์นี้เอาไปสามร้อยบาทพี่นะเนื้ออัลปาก้าลงยาพี่เอาไปสามร้อยบาทพี่นะเพราะ อี พี นี้นะพี่นะ อ่ะเฮ้ยผมขอสามร้อยห้าสิบพี่นะพูดผิดนะขอสามร้อยห้าสิบพี่อ่ะ อี พี นี้นะพี่ต่อมาเป็นรายการที่ สิบพี่รายการที่สิบเป็นลงยาเขียวเหนียวซับพี่เป็นลงยาเขียวเหนียวซับพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดกันครับนะพี่ เอ้เลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดนะครับนะมีสององค์นะพี่นะนวะมีสององค์นะครับ นะเลือกให้ชอบพี่นะสามร้อยห้าสิบเฉพาะ อี พี นี้พี่นะเฉพาะ อี พี นะ อี พี พิเศษคือ อี พี พญาพาลีพี่ต่อมาเป็นรายการที่ สิบเอ็ดพี่รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นนวะลมดำเพียวๆอย่างนี้พี่เลขค้นเบอร์ห้าศูนย์เจ็ดพี่เลขค้นเบอร์ห้าศูนย์เจ็ดพี่ดูความสวยนะครับนะ นี่นวะเพียวๆพี่องค์นี้เอาไปสามร้อยบาทพี่นะสามร้อยบาทพี่ต่อไปเป็นครับเป็นทองแดงผิวไฟครับเป็นทองแดงผิวไฟครับเลขค้นเบอร์สองศูนย์ศูนย์พี่เลขค้นเบอร์สองศูนย์ศูนย์พี่นะพญาพาลีนะพี่นะเลขค้นเบอร์สองศูนย์ศูนย์พี่เอาไปสามร้อยบาทพี่นะนูนๆอย่างนี้เลยพี่นะดูครับ โอ้โหความคมพี่บอกเลยสามร้อยบาทพี่นะครับสามร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่เป็นรายการที่สิบสามครับนะเป็นรายการที่สิบสามพี่เลขหนึ่งศูนย์หนึ่งครับหามเงินหามทองพี่นะเลขหามเงินหามทองพี่หนึ่งศูนย์หนึ่งครับ นะเป็นเนื้ออัปปาก้าพี่นะความสวยไม่เป็นรองใครพี่นะวันนี้ก็มีมาแบ่งปันพี่ประมาณนี้ครับประมาณกี่รายการนะสิบสามรายการพี่นะลองเลือกชมเลือกชอบดูพี่ชอบใจตรงไหนพี่ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับพี่นะงั้นขอบคุณทุกท่านมากๆพี่ที่ติดตาม อี พี พิเศษในคืนนี้ครับรุ่นพญาพาลีอยากให้ทำ อี พี พิเศษรุ่นไหนนะครับพี่คอมเมนต์มาได้เลยนะหรือโทรมาแจ้งได้พี่แจ้งดูรุ่นนี้รุ่นนี้นะผมจะรวบรวมมาให้พี่นะครับได้รับชมกันพี่นะยังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับนะ อี พี พิเศษนะครับชอบองค์ไหนติดตามองค์ไหนพี่นะพี่ทักกันเข้ามาได้เลยครับนะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับนะรุ่นพญาพาลีเป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่นิยมมากมากๆพี่ณตอนนี้นะครับนะงั้นขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับนะขอบคุณมากๆพี่ อี พี พิเศษนี้